หก ม้าเหล็กสุดแกร่งที่ประจำอยู่ในกองทัพบกไทย รถถังสัญชาติอเมริกัน เอ็ม หกสิบ กระดูกสันหลังหลักของกองทัพบก เป็นรถถังที่มีจำนวนมากสุดทั้งรุ่น เอ หนึ่ง และ เอ สาม มีอยู่รวมๆกัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าคัน เอ็ม สี่สิบแปด เอ ห้า เป็นรถถังที่มีอายุมากที่สุดที่ประจำการอยู่ในเหล่าทหารม้า เป็นรุ่นก่อนหน้าที่เป็นต้นแบบของรถถัง เอ็ม หกสิบ มีความคล้ายคลึงกันอย่างมากและได้รับชื่อเล่นเดียวกันด้วยว่าแพตตันคอมมานโดสติงเรย์เป็นรถถังเบา ถึงแม้เกราะจะไม่หนาแต่หมัดหนักใช่เล่น คันนี้เนี่ยพิเศษมากๆเพราะว่ามีแค่ประเทศเดียวในโลกเท่านั้นที่ใช้ นั่นก็คือประเทศไทยของเรานั่นเอง ต่อมาสัญชาติอังกฤษ รถถังเบาสกอร์เปียน รถถังที่เร็วและเบาที่สุดของกองทัพ น้ำหนักเพียงแค่ แปด ตัน ที แปดสิบสี่ ออฟลอตที สัญชาติยูเครน เป็นรถถังหลักที่ทางกองทัพยูเครนก็ใช้งานอยู่ในสงครามรัสเซียยูเครนด้วย และรุ่นสุดท้ายของทางจีน วี ที สี่ เป็นรถถังรุ่นใหม่สุดที่ทางกองทัพบกนำเข้ามาประจำการ